คือพวก คิดเร็วทำเร็วกล้าตัดสินใจใช่ไหมใจกล้าบ้าบิ่นกล้าตัดสินใจ ถ้ามีอังคารสูงก็แปลว่าอะไรที่สมองวิ่งไปอังคารสูงคืออะไรกล้าตัดสินใจอยากได้อยากมี แต่ถ้าเขาเป็นคนมีศีลมีธรรมเราก็ต้องทายอย่างนี้นะคะจำไว้ให้ดูที่เนินพฤหัสก่อน เนินพฤหัสสวยนะคะแล้วก็มีเส้นคุณธรรมมีเส้นอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกเส้นคุณธรรม ก็เลยถามว่าพี่คะ พี่ปกติปฏิบัติธรรมไหมเชื่อเรื่องศีลห้าไหมถ้าเขาบอกว่าเชื่อเราก็บอกว่าสิ่งที่พี่อยากได้อยากมีเนี่ยทายได้เลยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ถูกไหมคะแต่ถ้าเขาบอกเขาไม่เชื่อหรอก นะแปลว่าพี่มีโอกาสทำอะไรผิดๆได้เหมือนอยากได้อยากมีแบบไม่ถูกต้องนะคะแต่วิธีการพูดไม่ใช่พูดอย่างนี้นะที่ครูสอนแบบตรงๆนะวิธีพูดต้องหลบให้ดีนะเหมือนที่สามีหนูสอนนะ สามีสอนนะคะว่าอย่าไปทายอะไรที่มันตรงๆนะคะสมัยพุทธกาลนะคะก็มีบอกแล้วกษัตริย์ถามว่าอย่างนี้ค่ะ กษัตริย์เนี่ยอายุจะยืนไหมนะคะคนทายบอกว่ากษัตริย์อะเส้นชีวิตสั้นเพราะเส้นชีวิตสั้นยังไงต้องตาย7 วันกษัตริย์บอกว่าแล้วดูของหมอดูสิหมอดูของเส้นชีวิตยาวมากเลยกษัตริย์บอกเอาไปประหารเดี๋ยวนี้นะคะแฟนน้องนิดสอนบอก <laughs> อย่าเป็นหมอดูนะคะต้องมีชั้นเชิงในการทายนะคะไม่ใช่ทายกันทื่อๆนะตายไม่รู้ตัว <laughs> นะคะอันนี้นะคะ